ทำอะไรคะ
เขาขึ้นรถ
ขึ้นรถเหรอ ไปไหนขึ้นรถไปไหน ขึ้นรถไปไหน สนุกไหม สนุกไหมขึ้นรถสนุกไหม มวนหลายครับ ไม่ออกไม่ออก ใส่แมสก่อนเดี๋ยวเขาไม่ให้ขึ้นใส่แมสก่อน นะ
ไม่เอา
มวนมวนครับพี่น้องเอ้า เอ้า ทำอะไร อ่ะ ไป
ตัง
พอแล้วพอแล้ว
เอาตัง
พอแล้วไป
เอาตัง
พอแล้วกลับแล้วแม่กลับแล้วหนูแม่ไปแล้ว
เอาตังอย่าเอาตัง
แม่กลับแล้วปะ เร็ว ลงมา
น้องก็ไม่ยอมไงน้องมันเห็นของเล่นไม่ใช่เหรอ
เอา ไปกลับบ้านกันนะ บ๊ายบายกลับบ้านกันนะมาเร็ว นะ ไป เฮ้ยเอาเอาเอา พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอา มวนคักกว่าไหนเอา บ่เคยเห็นบ่เคยพบบ่เคยพอเอาที่มี ส่วนมวนกับมวนคักมวนแหน่กันนั่น ไปไหน โอ้มีเสียงแตรด้วย มีเสียงกระดิ่งด้วยอู้ อ่ะบึนด้วยขับรถด้วยบึนอ่ะบึน อ่ะบึนบึน อ่ะบิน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  มวนหลายมวนหลาย คนน่ะคนน่ะเอ้า พอแล้วปะ กลับบ้านปะ มิ ไปแล้ว เอาเอา เอ้ยมวนหักมวนเนี้ยนั่นนี่ไปพอแล้วปะ คือมวนแท้กลับบ้านปะพอแล้วไป
มาชีพอมาชี
ไปไหน
พอมาชี
พอแล้วพอแล้วปะ